สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุขุสุคน มื้อนี้สิมาเปิดราคาควายพิกัดบ้านพันดอนตำบลบ้านพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับผม คุณพ่อเพิ่นสิเปิดจักโตเดี๋ยวเฮาเข้าไปสอบถามคุณพ่อกันได้เลยครับ สวัสดีครับแนะนำตัวนะครับพ่อ
สวัสดีครับ ผมชื่อเอ่อเขาเอื้นกันได้ไอ้นายสยาม
นายสยาม พ่อสยามเนาะ
ครับบ้านพันดอน
บ้านพันดอนตำบล
ตำบลบ้านพร้าวครับ
อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูเฮาเนาะ
ครับ
อ่าพ่อจะมาเปิดจักตัวครับมื้อนี้
มื้อนี้ว่าจะเปิดอยู่ประมาณสี่ห้าตัวนี่ล่ะ
สี่ห้าตัวเนาะ
สองโคมสองโคมครับกล้วยแม่สาวกับท้อง
อ๋อครับ
ในท้อง
มาเริ่มแม่นี่เนาะครับเนาะ แม่นี่นี่เพิ่นไม่ซื้อบ่พ่อ
คือว่าไอ้เพชรดำ
เพชรดำเนาะเพชรดำละเราก่อเพิ่นมาจากทางใดพ่อ
อ่าเพิ่นก็สิมีอ่าเพิ่นพาพาสายโมลามาแล้วก็ได้ไทยอัตมาหลายๆเติบแล้วล่ะ
อ๋อพาสายโมล่าเนาะ
ครับ
เป็นสายโมล่าผสมบ่พ่อ
ผสม
โมล่าผสมความสูงเพิ่นหลายปานใดพ่อ
อ่า เอาเป๊ะๆเลยเนาะเอาประกันร้อยสามสิบแปด
ครับ ร้อยสามสิบแปดบ่มีบวกมีลบบ่ครับ
บ่ครับ
ครับผมร้อยสามสิบแปดสถานะในท้องมีแล้วบ่พ่อ
ห้องนี่ในท้องเบิ่มอยู่สามเดือนไปลายๆแล้วครับ
อ๋อมีใบมีหลอดเนาะ
มีมีมีเรียบร้อยครับ
ครับมีเรียบร้อยนะครับมาเบิ่งนะครับผมอ่ากับ กับเบิ่มพันล้านนะครับผมครับก็เบิ่มพันล้านนะครับผม อ่าเบิ่งด้านหลังเนาะครับ มาเบิ่งด้านหลังเพิ่นนะครับผม อ่าด้านหลังเพิ่นผสม อ่า
เอ้ยเอ้ย
ครับเพิ่นผสมวันที่สองตุลาหกสี่เนาะครับก็ได้แล้ว สามเดือนเนาะ
ครับสามเดือน
สามเดือนกว่าๆนะครับผมได้สามเดือนกว่าๆนะครับอ่าเบิ่งนะครับเบิ่งอัตลักษณ์เพิ่นเนาะครับผมเดี๋ยวจับเข้านิ่งๆเลยพ่อ
งาม แล้วเราหู้หู้น้ำเพื่อจะหู้กินยาเก่ง
ครับหู้มันบ่พ่อ ครับผมครับกินยาดีเนาะมีขวัญเนาะครับ
ขวนดีขวนงาม
เบิ่งขวัญนะครับดีนะครับ
ขวน
ขวัญหาบเงินหาบทองเนาะครับผมขวัญสวยนะครับแม่นี่เบิ่งขวัญเนาะครับนี่ขวัญเจี้ยวด้านหลัง มาด้านหน้าเนาะครับ ขวัญงามนะครับผม ขนสวยเนาะครับลำตัวอ่างใหญ่ดีนะครับผม ลูกในท้องเพิ่นเป็นลูกที่ไรแล้วพ่อ
ลูกนี่ไอ้พ่อเป็นลูกที่สองครับ
ลูกที่สองเนาะครับเพิ่นมีลูกตัวหนึ่งเนาะ
ครับลูกนั่นลูกสิงโต
ลูกสิงโตเนาะครับเดี๋ยวค่อยชมลูกเพิ่นเนาะครับชมเบิ่งแม่เพิ่นก่อนนะครับมีขวัญทั้งสองด้านเนาะครับผมอ่างใหญ่ดีเนาะครับผมลำโตลำแข้งลำขา มีกำไลนะครับกำไลหลังกำไลหน้าเนาะครับผมเบื้องท้ายเนาะครับ
หยาเก่งหู้
หยุดครับผมเบื้องโค่นหางใหญ่พวงหางงามนมสีนมสีเต่านะครับผมแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
บอบอมีบุญมีตัวนี้เพื่อตัวนี้
ครับ เดี๋ยวไปชมเบิ่งลูกเพิ่นเนาะพ่อ
เลิกไล่ลูก
ครับมาชมลูกเพิ่นเนาะครับเอ่อ เพิ่นเป็นสายพันธุ์ใดพ่อ
ลูกของสิงโตครับ
ลูกของสิงโตเนาะเอ่ออายุเพิ่นได้ จักปีแล้วจักเดือน
หกเดือนกว่าครับ
ได้จักเดือนก็
หกเดือนไปปลายประมาณหกเดือนกว่าเนี่ย
หก หกเดือนกว่าเนาะครับโอ้ดำดีเนาะพ่อเนาะดำดีนะครับผม
บ่ทันครบเจ็ดเดือน
เบิ่งหัวนะครับหัวโหนกหัวโน้นดีหน้าตาสวยเนาะครับ
งามหูพ่อ
ดำดีนะครับมีขวัญเนาะครับขวัญหาบเงินหาบทอง
ผลงาม
เอ่อความสูงเพิ่นหลายปานใดล่ะพ่อนี่
ความสูงนี่มันตัวนี้บ่ทันได้วัดเบิ่งแน่มันก็สิ
บ่ทันได้วัดเบิ่งเนาะประมาณสิบ
สิเท่ากลัวครับอยู่
ร้อยเศร้าเนาะร้อยเศร้าเนาะเบิ่งลำตัวเพิ่นนะครับเป็นเพศเมียแม่นบ่พ่อเป็นตัวเมีย
เท่า แต่เท่ากลัวแท้ ฮะ ตัวแม่ครับ
เป็นตัวแม่นะครับเบิ่งโค่นหาง
หูหูหูไก่ข้อแม่
ใหญ่ดีนะครับหูเนาะครับเนาะเอ่อเพิ่นเป็นลูกที่
เพิ่นเป็นลูกแรกของคุณแม่นี่
เป็น ลูกแรกของแม่นี่เนาะครับเบิ่งสวยนะครับห้อยลูกงามนะครับสวยใหญ่ดีเนาะครับลูกสิงโตเนาะ
ให้ลูกงามให้ลูกงาม
ลูกสิงโตนะครับเป็นเพศเมียนะครับผมงามนะครับลำตัวสวยนะครับเบิ่งท้ายแข้งขาดีเนาะพ่อเนาะแข้งขาดีเนาะครับผม
ไม่ดีไปไปไกล
ครับไปไกลนะครับเป็นเตาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกครับนี่ครับเบิ่ง
บ่ให้บ่ให้ครับบ่ให้
ครับเปิดราคาหลายปานใดพ่อ
อันนี้ผมก็อยากอยากได้อยากได้เศร้าหา
เศร้าหาสองแสนห้าหมื่นแม่นบ่พ่อ
ครับ
สองแสนห้าหมื่นเปิดสองได้สามเนาะ
ครับผม
ครับผมเอ่อต่อรองได้แม่นบ่พ่อ
ต่อรองได้แต่ว่าท่านจะเอาก็เอาหมอมาเศร้าเบิ่งได้เลยเพราะว่าบ่ท่านเศร้าเอาบ่ท่าน
อ๋อ
เอ็กซเรย์เบิ่งแต่ว่า
ถ้าผู้ใดสนใจก็เอามาตรวจท้องเบิ่งเนาะพ่อเนาะมาตรวจท้องมาเศร้าเบิ่งแม่นบ่พ่อ
มันแต่ว่ามั่นใจว่ามันติดอยู่
ครับมั่นใจเนาะครับเนาะครับประกันท้องเนาะพ่อเนาะ
เพราะมันเงียบ ประกันท้องเลย
ประกันท้องถ้าแต่ว่าหากบ่ทันได้ตรวจแม่นบ่พ่อ
บ่ท่านตรวจ
แต่ว่าถ้าผู้ใดสนใจก็จังมาตรวจมาเอากันเนาะ
ครับ
ครับผมเปิดสองแสนห้าหมื่นบาทเนาะ ต่อรองได้งามเลยครับผมครับเบอร์โทรเบอร์ใดครับผม
เบอร์โทร ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์ห้าสอง
ศูนย์ห้าสอง
หนึ่งสามสามสี่
หนึ่งสามสามสี่กับพ่อยะสยามเนาะ
ครับ
กับพ่อสยามก็สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับเมื่อนี้ก็เปิดราคาควายให้นะครับผมได้เดินทางมาเปิดราคาควายพ่อสยามนะครับผมครับ ตัวต่อไปเลยครับพ่อ ครับมาชมตัวที่สองโคมที่สองเนาะครับ โคมที่สองเพิ่นมีซื้อบ่ครับแม่ตัวนี้
ชื่อว่าแม่หมู
แม่ใดก็ครับ
แม่หมู
แม่หมูเล่าก่อเพิ่นมาทางใดพ่อ
เพิ่นเป็นลูกของดาวเหนือครับแม่เพิ่นเนี่ย
ลูก ลูกเป็นของลูกดาวเหนือเนาะ
ครับ
อ๋อเป็นลูกของดาวเหนือความสูงเพิ่นหลายปานใดพ่อ
ความสูงเพิ่นร้อยสามสิบหก
ร้อยสามสิบหกเนาะสถานะในท้องเพิ่นมีแล้วบ่พ่อ
ท้องนี่เพิ่นท้องไอ้ของท้องตีนโตผมทับไว้ได้ก็ห้าเดือนปลายแล้วมั้งห้าเดือน
อ๋อท้องตินโตเนาะ ตัว
ท้องตีนโต ตัวใบเทิงอันนี้ใบลูก
ครับ นี่ครับ ครับพอพันธุ์นะครับ ทองตินโตนะครับผม ฟาร์มนะครับผม ทองตินโตนะครับผม ครับนี่ครับฟาร์มควาย บ้านกำนันโปดเนาะครับผมเบื้องด้านหลังเนาะครับผม เบื้องด้านหลังเพิ่นผสมไว้นี่ครับหลอดนะครับผม หลอดเพิ่นกับผสมตั้งแต่วันที่ เอ่อสิบแปด เดือนเก้าหกสี่นาะครับ กำหนดคลอดเพิ่นกับวันที่ยี่สิบแปดเดือนเจ็ดหกห้านะครับก็สิได้อยู่ประมาณ
นี่เบอร์
เก้า เดือนเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองนะครับ ก็ได้อยู่สามเดือน
เบอร์โทรหมอผู้ทับก็มี
เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองได้ประมาณ อ่าสี่เดือนกว่าเนาะครับผมประมาณสี่เดือนกว่าแล้วนะครับผม ครับอ๋อนะครับเบิ่งอัตลักษณ์แม่เพิ่นเนาะครับ อ่าแม่เพิ่นสวยนะครับ อ่ารูปทรงดีอ่างลึกอ่างใหญ่ดีเนาะครับ
เล็บดี เงา
อ่ายาวดีนะครับผมเบิ่ง ยาวนะครับ อ่า เบิ่งหยุดจังหวะนะพ่อครับผมหยุดเบิ่งบันท้ายเพิ่นเนาะครับ เบิ่งทั้งท้ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะครับ ผมเบิ่ง
ซื้อท่อง
ครับเบิ่งท้ายนะครับท้ายนมซีเต้าเนาะครับ มีสองกิ่มเนาะพ่อเนาะสองกิ่มนะครับเลี้ยงลูกดีแม่นี่
เออลูกดี
แม่นี่สิเลี้ยงลูกดีเนาะครับมีสองกิ่มนะครับ
พูดลูก
เบิ่งหัวเพิ่นนะครับเบิ่งท้ายเบิ่งหัวเพิ่นนะครับ
เบื้องหน้า
เพื่อเบิ่งหน้าตาเพิ่นนะครับ
เป็นลูกของดาวเหนือ
เป็นลูกของดาวเหนือมีขวัญสองทางเนาะครับผม
พวกตัวนี้ทับหลอดมาก
ขวัญสองทางนะครับ เอ่อเบิ่งตาแต้มดีนะครับผมเอื้อกบักพร้าวใหญ่เล็บแข้งเล็บขาดีนะครับอ่าบ่มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
บอกเพื่อนนี่มึงจริงครับ
บ่มีตำหนิเนาะครับ เอ่อท้องเพิ่นท้องที่ใดแล้วพ่อนี่
เพื่อนนี่นะเป็นท่อไอ้ท้องที่สามไม่ท้องครับที่สาม
ท้องที่สามเนาะครับเพิ่นมีอันลูก อีกตัวหนึงบ่พ่อ
ตัวหนึ่งคุณตัวคุณละเพชรลำพูคุณละ
อ๋อเป็นเพชรลำพู
แต่ว่าไอ้ลูกตัวตัวน้อยๆนี่ลูกของไอ้ไอ้วายุ นี่ครับเนี่ย
อ๋อ ลูกเพิ่น มีสองตัวบ่พ่อ
ตัวนึงที่พูดครับผมแต่ว่าหังแต่ว่าหังเปิดแต่เปิดแต่ไอ้แม่ลูกนี่
อ๋อ อ๋อเปิดแต่แม่ลูก
แต่ว่าไอ้ตัวไอ้ตัวนั้นก็
อันนี้เป็นลูกเพิ่นบ่ครับพ่อนี่
แม่แม่ลูกคุณน่ะ
นี่ลูกตัวน้อยเนาะเป็นตัวแม่บ่พ่อ
บ่แม่
ตัวผู้นี่บ่แม่นบ่พ่อนี่
บ่แม่นครับ
บ่แม่นเพิ่นมาเล่นน้ำกันเนาะ ครับเบิ่งมาเบิ่งลูกเพิ่นเนาะครับ เอ่อ เอ่อลูกเพิ่นมีตัวหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มีตัวหนึ่งนะครับมาลูกเป็นลูกเพศเมียบ่แม่นบ่พ่อ
เพศเมีย
เพศเมียเดี๋ยวมาเบิ่งลูกเพิ่นเนาะครับผม นี่ครับ ลูกเพิ่นเนาะครับเป็นลูกเป็นลูกสายพันธุ์ใดพ่อ
ของวายุ
ว่าอยู่เนาะ ว่าอยู่นี่ อายุเพิ่นได้จักเดือนแล้วพ่อ
สามเดือนกว่าครับ
สามเดือนกว่าเนาะ เอ่อเป็น เอ่อตัวที่ใดพ่อเจ้าพายุนี่
ตัวที่สาม
ตัวที่สามเนาะ ครับเดี๋ยวผมจะทายให้พี่น้องเฮาชมนะครับเพิ่นอยากบ่อยู่อยู่น้ำแม่ปานใดเนาะครับ ครับเบิ่งน่ะหัวโหนกหัวโนนดีนะครับ เอ่อเพิ่นเป็นลูกของไผก็พ่อ
ของวายุครับ
พายุบ่ กับ
เจ้าพายุ
กับพายุเนาะ
ทายาทของใบยก
ทายาทของใบยกนะครับผมมันเพิ่นอยากแลนไปแลนมาดีนะครับเปิดราคาหลายปานใดพ่อนี่
ตัวนี้เพิ่งเปิดไว้ซับกับได้แม่นครับเศร้าหาครับ
เศร้าหาเนาะครับผม
ต่อรองในเบิดมือละ
ต่อรองได้เบิดมือคือเก่าเนาะ
ท่านมา
มาชมมาเบิงอยู่บ้านใดก็พ่อ
บ้านท่านดอน
บ้านพันดอนกับพ่อ พ่อได้ครับ
พ่อสยามครับ
อ่านะครับมาเบิงกับพ่อสยามอยู่อ่าหมองบ้านพันดอนเนาะครับ
ไอเดี๋ยวไอเดี๋ยวจะให้เบิ่งลูกกกเพิ่นงาม
ครับผมอยู่บ้านพันดอนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อยู่บ้านพันดอนอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูเฮาเนาะมาเบิงมาชมเอาครับนี่ติดถนนนี่รถแล่นไปแล่นมาอยู่ครับนี่เอ่อแล่นมาง่ายๆทางเส้นทางอำเภอศรีบุญเรืองนะครับ
จาก สิบเรียกมาสิบสองโล
ถนน ครับเอ่อเส้นทางไปทางศรีบุญเรืองออกมาจากหนองบัวเฮาเส้นทางนี่ก็แล่นมาก็มาเห็นเอ่อ เดินหม่องพ่อเลี้ยงควายอยู่นี่นะครับผมเปิดอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น บาทเนาะครับผมต่อรองได้บ่มีตำหนิเนาะครับผม
บอครับบ่มีครับ
บ่มีตำหนิเนาะครับตัวต่อไปเลยพ่อ มาชมตัวที่สามเนาะครับผมตัวที่สามเพิ่นมีซื้อบ่พ่อ
ชื่อว่าแม่ฝ่าย
แม่ฝ่ายเนาะครับเราก่อเพิ่นมาแต่ทางใดพ่อ
เราก่อเป็นของสายเงินอุทัย
สายเงินอุทัยเนาะ สถานะในท้องเพิ่นมีแล้วบ่พ่อ
มีแล้วครับลูกตัวที่สองในท้อง
ลูกตัวที่สองในท้องกับพ่อพันธุ์ใดไว้ครับ
บิ๊กเบิร์ดครับบิ๊กเบิร์ด
บิ๊กเบิร์ดมีใบมีหลอดบ่พ่อ
มีเบิร์ดสุยางครับ
อ๋อแต่ว่าบ่ได้เอามาบ่พ่อ
ครับได้หาเดือนกว่าแล้ว
ได้หาเดือนท้องได้หาเดือนแล้วเนาะ
เศร้าแล้วเรียบร้อยมีใบอุณเศร้าให้เบิ้ง
อ๋อ ประกันท้องเลยบ่พ่อ
ประกันท้องครับแม่เนี่ย
ประกันท้องแม่นี่นะครับเบิ่งความสูงเพิ่นหลายปานใดพ่อนี่แม่น
ความสูงเพิ่นประกันไว้ที่ร้อยสามสิบเก้าครับ
ร้อยสามสิบเก้าเนาะเอ่อขาบ่ทกบ่ถอนหางบ่ดอกมันบ่พ่อ
บอครับ อาบสบสอน
เบิ่งเบิ่งลำโตเพิ่นเนาะครับเบิ่ง
พ่อพ่อใหญ่พ่อตัด
หยุดนะครับข้อใหญ่นะครับเบิ่งข้อใหญ่
เล็บงาม
ข้อหนาเนาะครับมีขวัญหาบเงินหาบทองนะครับ เล็บดีเนาะบ่มีตำหนิแม่นบ่พ่อ
บ่
ครับเบิ่งนะครับเบิ่งตานะครับ เบิ่งข้อนะครับเอื้อบกเผาใหญ่นะครับผมเล็บแข้งเล็บขาดีม่อนดีนะครับผม ตาแต้มแจ่มจ้ำคองถุงน่องขาวก้มลงจะบาดนะพ่อ ก้มลงนะครับเบิ่งตาแต้มดีนะครับผมเบิ่งเขางามเขาเปิดดีนะครับเบิ่งสวยนะครับแม่นี่ ครับเบิ่ง อ่าสวยงามๆได้ไทย นะครับเพิ่นอยาก ครับเบิ่งบันท้ายเพิ่นนะครับหมุนจะบาดนะพ่อ หมุนให้พี่น้องเขาชมยางตอนยางนะครับผม ครับเขาก็เปิดดีนะครับมีขวัญซองทาง ใหญ่หนาดีนะครับผมงามนะครับเบิ่งท้ายเนาะบ่ครับ เบิ่งโคนหางใหญ่นมสีเต้านะครับเพิ่นยางดีนะครับผมเปิดราคาหลายปานใดพ่อนี่
ลูก เปิดไว้สองแสนหาครับ
สองแสนหาคือเก่ามันบ่พ่อ
ครับลูกตัวที่สองในท้องนี่แหละ
ครับตัวที่สองในท้องเนาะ อ่านะครับผมสองแสนหาหมื่นบาทเนาะ ครับผมต่อรองได้คือเก่าบ่พ่อ
ต่อรองได้คือเก่าล่ะ
ต่อรองได้คือเก่ามาชมมาเบิ่งเอานะครับผม ครับตัวต่อไปเลยพ่อ ครับมาชมตัวที่หาแม่นบ่พ่อตัวที่สี่เนาะ ตัวที่สี่นะครับผม สองโคมกับอีก ตัวหนึ่งกับอีกตัวที่สี่นะครับผม ตัวที่สี่นี่เพิ่น มีซื้อบ่พ่อ
อ่าไอไอเออแต่เป็นอีดาว
ดาวเนาะ ลูกสาวดาวนี่เพิ่นเล่าก่อเพิ่นสายพันธุ์ใดพ่อ
เป็นลูกสาวของดาวเหนือครับ
ของดาวเนี่ยมีใบมีหลอดเนาะพ่อเนาะ
มีใบมีหลอดครับ
ครับเอาไม้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับผม ครับผมนี่ครับมาเบิ่งใบนะครับผม นี่ครับผมมีใบมีหลอดนะครับผม นี่ครับ ผมมีใบมีหลอด บิ๊กไอฟาร์มควายไทยนะครับผม ครับไม่ควง ครับมาเบิ่งด้านหลังนะครับผมด้านหลังอ่ะ เพิ่น กำหนดคลอดเพิ่นนะครับวันที่สิบสองพฤศจิกายนสองพัน วันที่สิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสอง อ่านะครับกำหนดคลอดเพิ่นนะครับ ก็สิได้อยู่สองปีกว่าแม่นบ่พ่อ
แม่น
สองปีกว่าเนาะครับลูกสาวดาวเหนือเนาะครับผม
ประมาณ ไปละ
อ่านะครับ
เพราะว่ากล้วยตัวนี้ก็นำเขามากัน
ครับ ความสูงเพิ่นหลายปานใดพ่อนี่
ความสูงเพิ่นนี่บ่ทันมั่นใจแต่ว่าคิดว่าประมาณร้อยสามสามสิบสามสามสิบสี่นี่แหละ
อ๋อครับร้อยสามสาม
อันนี้คือว่าต้องมาวัดใหม่อีกเทีนึง
ครับต้องมาวัดใหม่อีกทีหนึ่งเนาะ
ตัวนี้บ่มั่นใจ
ถ้าผู้ใดสนใจลูกสาวดาวเหนือเนาะครับหัวโหนกหัวโน้นดีเนาะครับผมเพิ่นบ่ได้ล่างปานใดเนาะครับมื้อนี้เนาะ
บ่ได้ล้างครับ
บ่ได้ล่างเอาแบบธรรมชาติเลย
บ่ทันนอนน้ำอยู่มื้อนี้
ครับลำแข้งลำขาดีเนาะครับ
ดีดี
ครับลำตัวสวยนะครับ มีขวัญหาบเงินหาบทองหมุนจังหวัดนะพ่อ หมุนได้ครับหมุนให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับผม ครับถ้าสนใจลูกสาวดาวเหนือนะครับเดี๋ยวเขาหยุดจังหวัดก่อนเถอะเดี๋ยวหยุดก่อนนะครับผม หยุดนะครับผมครับเบิ่ง โคนหางใหญ่ดีพ่วงหาง งามนะครับผมครับนมซีเต้า หน่อยๆงามๆเลยครับผมแข้งขาดีบ่มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
ครับบ่ครับ
บ่มีตำหนิเนาะครับเบิ่งสวยนะครับมันยางดีนะครับ
กินยาเก่ง
หมุนเลยพ่อหมุนเลย หมุนอีกนะครับผมครับเบิ่ง
กินยาเก่งน้ำ
กินหญ้าเก่งนะครับผม
ยอดเลยรับประกันให้กินยาช่วยตัวนี้
ครับ ครับผมครับนะครับ เปิดราคาหลายปานใดพ่อนี่
เปิดไว้สิบสามครับ
สิบสามต่อรองได้คือเก่าบ่พ่อ
ห้องได้ครับ
ต่อรองได้เนาะครับผม
มือ
ต่อรองได้เบิดมือมาเบิ่งมาชมเอานะครับผม ครับ เบิดเท่านี้มันบ่พ่อ
พาไปส้มมือลูกอีตัวแม่ลูกดาวเหนือ
คำชมเบิ่งลูกเพิ่นก็เนาะชมเบิ่งลูกโคมที่สองแม่นบ่พ่อ
ครับลูก
ครับมาชมเบิ่ง
ลูกแรกเพิ่นน่ะ
ครับลูกแรกเพิ่นเนาะครับมาพี่เลยพ่อ
ลูกของแม่ดาวเหนือมาหันละ
ครับ อ๋อนี่ครับเนาะ
ลูกของเพชรลำพูตัวนี้เป็นเป็นลูกเพิ่นตัวนี้เป็นเป็นเป็นพ่อของเพชรลำพู
เป็นคอของเพชรลำพูแม่นบ่ครับ อ่านะครับผม เป็นลูกอัน
ของ
คมที่สองมันบ่พ่อ
คนที่สองลูกของดาวเหนือแม่ลูกสูงร้อยสามสิบหกอ่ะ
อ๋อเป็นลูกตัวที่ใดก็พ่อนี่
ไอ้ลูกตัวตัวแรกเลยครับ
ตัวแรกเนาะของแม่คมที่สองเนาะ ครับเป็นเพศเมียนะครับอายุเพิ่นจักปีแล้วพ่อนี่
ยี่สิบเดือน
ยี่สิบเดือนเนาะโอ้ลำตัวสวยงามนะครับผม อ่ายาวดีนะครับงามสวยเนี่ยอัตลักษณ์ดีนะครับ เบิ่งนะครับเบิ่งทั้งท้ายนะครับผม
ตัวนี้ก็เปิดราคาขึ้นกันแล้วแต่ว่า
ครับเบิ่งโค่น
หลังไม่
โค่นหางใหญ่พ่วงหางงามนะครับนมซีเต้าน้อยๆงามๆและยืนเจียงก้าท่าทางดีนะครับผม เบิ่งสะดือ สะดือใหญ่เนาะพ่อเนาะสะดือ
ดื้ออยากซื้ออยากไงแต่ว่าห่างกับเท่าคือเรา
สะดือใหญ่นะครับผม
เออ
ครับ บ่มีตำหนิบ่พ่อ
บ่นี่แหละมิตรนี้ได้กระดือน้อยนึง
สะดือเนาะเป็นสะดือมีตำหนิมองสะดือเนาะครับผม แต่เปิดนี่หลังไม้บ่พ่อ
ครับหลังไม่มาคุยกันได้มาเบิ้งมามาเบิ้ง
หลังไม้ มาเบิ่งมาชมเอาอยู่หลังไม้เนาะพ่อเนาะแม่นี่เนาะ
เป็นลูกของเพชรลำพู
ครับผมครับ ครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องอ้ายทิต เกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับ สุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ